นี้เป็นต้น จะกล่าวถึงแม่กาหลงก็มีวิธีการและอภินิหารหลายอย่างที่วัดอัมพวันตลอดมา มีหลักฐานมีบุคคลเป็นพยาน และมีที่มาของแม่กาหลง บ้านแม่เขายังอยู่ด้วยที่ใต้วัดสว่างอารมณ์มาจนบัดนี้ แต่ก็เป็นเรื่องอภินิหารของวิญญาณ เป็นอภินิหารของบุญกุศลของคนที่มาสร้าง เป็นเปรตแล้วมิใช่จะเป็นเปรตต่อไป เพราะอำนาจจิต อำนาจของโลภะกลายเป็นเปรต อำนาจโทสะลงนรกไปตามขั้นตอน อำนาจโมหะมีอยู่กับท่านผู้ใด รับรองวิญญาณแตกดับทำลายขันธ์ ก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทันที อันนี้เป็นความจริงตามหลักพระพุทธศาสนาที่เราเข้ามาพิสูจน์ได้โดยไม่ยากนัก ส่วนใหญ่ชาวพุทธไม่ค่อยชอบพิสูจน์ ไม่ค่อยชอบสร้างความดีกัน ขอเจริญพรญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้รับทราบโดยทั่วกัน นี่แหละแม่กาหลง มีเหตุและผลตั้งแต่ต้นมาจนบัดนี้ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีหลักฐานอยู่ที่วัดอัมพวัน พิสูจน์ได้โดยไม่ยากนัก บางทีพ่อแม่ตาย ปู่ย่าตายายตาย บางคนบอกว่าไม่เคยฝันเห็นเลย ไม่มีวี่แววเลย อย่างนี้ก็ทำบุญกันใหญ่ ข้อเท็จจริงแล้วไม่ใช่ ถ้าเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้ว เห็นวับวับแวมแวมนั่นแหละ ไม่ดี เป็นเปรตประจำบ้านด้วยอำนาจโลภะของคนที่ตาย ห่วงใยลูกหลาน ห่วงใยทรัพย์สมบัติ ตายแล้วอยู่ที่นั่น ไม่มีทางไปที่อื่นได้ เกาะอยู่ที่นั่น ถ้าหมดห่วงหมดใย ไม่มีอำนาจโลภะผูกใจไว้แต่ประการใดบุญกุศลดลบันดาลไปสู่สุคติโลกสวรรค์เทวสถานได้ทันที แต่ถ้าจิตยังเกาะเกี่ยวอยู่ห่วงใยด้วยอำนาจของโลภะ จะห่วงสามีก็ตาม ห่วงภรรยาก็ตาม ห่วงลูกก็ตาม ห่วงหลานก็ตาม ห่วงทรัพย์สมบัติก็ตาม ตายไปแล้วต้องเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ตามอำนาจของตนที่มีอยู่ในจิตใจ อันนี้แน่นอนที่สุด พระพุทธเจ้าจึงสอนให้กำหนดเสียให้ตั้งสติ มีโลภะผูกใจอยู่ที่ไหน ก็ตั้งสติไว้ กำหนดการเจริญสติปัฏฐานสี่ เป็นทางที่ดีที่สุด ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว อาตมาประสบมากับปัญหาเหล่านี้มากมาย จิตคนเราเปลี่ยนได้ในเมื่อมีสติ ไม่จำเป็น ต้องกล่าวเฉพาะมนุษย์คนธรรมดาเท่านั้นแม้แต่วิญญาณแตกดับทำลายขันธ์ของมันแล้วยังไปสร้างความดีของมันได้เช่นเปรตแม่กาหลงเป็นต้น พวกผีเปรตเทวดาก็ตามยังต้องมาฟังธรรมพระพุทธเจ้าที่มีความสนใจ เทวดาทั้งหลายก็มาชุมนุมกันฟังธรรมเทศนาเหมือนพระพุทธเจ้าเทศนาแก้ปัญหาเทวดาชนี้ อันนี้ก็มีสิทธิ์มาฟังกันได้ทั้งนั้นถ้าพูดผีปีศาจราชทูตมีศรัทธาก็สามารถฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าได้สามารถสร้างความดีได้ไม่จำเป็นต้องกล่าวว่ามนุษย์ธรรมดาหรือคนธรรมดาผีปีศาจราชทูตที่เราแผ่เมตตาไปอุทิศส่วนกุศลไปก็รับได้ก็ด้วยอำนาจบุญกุศล เปรตหมดเวรหมดกรรมก็สร้างกุศลได้สามารถ กุศลดลบันดาลเกิดเป็นเทพเกิดเป็นโอปาปติกะหรือผู้ที่มีกายทิพย์มีทิพยอำนาจของบุญกุศลเรียกว่ากายทิพย์ประจักษ์ชัดสำหรับบุคคลผู้มีความเข้าใจและลึกซึ้งใจติดต่อกันได้โดยทางวิญญาณติดต่อกันโดยตรงโอปาปติกะ ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลแต่ประการใด แต่พระพุทธเจ้าสอนอย่างเดียวคือ ต้องการให้พ้นทุกข์ต้องการไม่ให้ติดอยู่ไม่ต้อง พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโมได้กล่าวแล้วว่าแม่กาหลงเป็นเปรตมากับบ้านซึ่งรื้อเอามาปลูกเป็นโรงครัวเป็นเปรตที่มาปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานกระทั่งพ้นภาวะจากเปรตวิสัยไปสู่อัตภพแห่งเทพอย่างอัศจรรย์แล้ว แล้วตัวเราซึ่งเป็นมนุษย์มีภาวะมนุษย์วิสัยเหนือกว่าเปรตวิสัยไม่รู้ว่ากี่เท่า ยังจะปลดปล่อยให้จิตปลิวไปกับกระแสกิเลสไม่รู้ทิศรู้ทางไม่รู้ถูกไม่รู้ผิดอยู่อีกกระนั้นหรือ ลำดับต่อจากนี้จะนำเหตุการณ์มหัศจรรย์ที่วัดอัมพวันโดยมีแม่กาหลงมาข้องเกี่ยวด้วยมาเสนอให้ท่านสาธุชนได้รับรู้ดังต่อไปนี้ ครั้งนั้นมีข้าราชการผู้หญิงเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจเงินแผ่นดินมาพักที่วัดอัมพวันเป็นกลุ่มเล็กๆข้าราชการกลุ่มนี้มาปฏิบัติราชการตามหน้าที่ตอนแรกที่มากราบนมัสการหลวงพ่อที่วัด ก็ยังไม่ได้มีความคิดจะพักที่วัด หากหลวงพ่อแนะนำว่าไปพักโรงแรมทำไมขอเชิญมาพักที่วัดดีกว่าตอนเช้าก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ราชการตามปกติ ตอนเย็นหมดภารกิจแล้วกลับมาพักผ่อนที่วัดซึ่งจะเป็นการประหยัดกว่าปลอดภัยกว่าและยังมีประโยชน์อีก กล่าวคือในตอนกลางคืนจะได้สนทนาธรรมให้คติกรรมฐานไปด้วย เหตุนี้ข้าราชการหญิงกลุ่มนี้จึงตัดสินใจมาพักที่วัดอัมพวันหลวงพ่อก็จัดการกุฏิพิเศษให้พักไม่ปะปนกับใคร การปฏิบัติหน้าที่ราชการของเจ้าหน้าที่ตรวจเงินแผ่นดินเป็นไปอย่างราบรื่นเช้าก็ออกไปทำงานเย็นก็กลับวัดซึ่งหลวงพ่อสั่งให้ฝ่ายโรงครัวจัดอาหารมื้อเย็นไว้บริการครบถ้วน วันนั้นเป็นวันพระ หลวงพ่อจะต้องเข้าพระอุโบสถเพื่อลงพระปาติโมกข์ตามปักทางพุทธศาสนา คืนนั้นที่ตลาดสิงห์บุรีมีงานรื่นเริงพวกโรงครัวสี่ห้าคนก็ได้จังหวะที่หลวงพ่อลงโบสถ์แอบหนีไปเที่ยวตลาดกันหมด ไม่มีใครหาอาหารมาเลี้ยงแขกบังเอิญขณะนั้นมีข้าราชการหญิงสองสามคนเดินผ่านมาหลวงพ่อจึงถามเรื่องอาหารการกินว่าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าราชการหญิงจึงตอบว่าพวกเธอได้กินอาหารที่ทางวัดจัดมาให้แล้ว หลวงพ่อจึงถามว่าใครเลี้ยงโยมข้าราชการหญิงก็ตอบว่าเป็นผู้หญิงผมยาวผิวดำขำเอาอาหารมาเลี้ยง พอตอนเช้าหลวงพ่อก็เรียกพวกโรงครัวมาทั้งหมดให้เขาให้ข้าราชการหญิงชี้ตัวว่าคนไหนที่นำอาหารมาเลี้ยงปรากฏว่าไม่มีเลยสักคนข้าราชการหญิงจึงถามหลวงพ่อว่าผู้หญิงสาวสวยคมขำที่ให้การต้อนรับเมื่อคืนนี้เป็นใครกันล่ะ วันนั้นกลุ่มข้าราชการหญิงทั้งหมดได้นมัสการกราบลาหลวงพ่อและไม่เห็นหน้ากันอีกเลยแต่สิ่งหนึ่งซึ่งข้าราชการหญิงกลุ่มนี้ไม่ลืมไปตลอดชีวิตก็คือก่อนที่สาวสวยคมขำผมยาว จะปรากฏกายให้การต้อนรับทุกคนจะได้กลิ่นหอมของดอกไม้คล้ายๆกลิ่นดอกมะลิ หอมตลบอบอวนทั่วทั้งศาลาโรงอาหาร สำหรับเรื่องแม่กาหลงนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งก็มีหลักฐานคือเรือนแม่กาหลงอยู่ทางทิศใต้ของวัด เทปม้วนนี้ไม่มีจำหน่ายแต่มีแจกให้ฟรีเพื่อการเผยแผ่ธรรมะและเรื่องราวของแม่กาหลง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ผู้ฟังทุกท่านสวัสดีค่ะ